สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมครับเข้าสู่ภารกิจพิชิตความลับของสายน้ำอยู่กับผมรองธนวัฒน์ ภูมิโชติครับซึ่งเป็นเยาวชนผู้นำการเปลี่ยนแปลงด้านน้ำจาก Bullet Camp ซึ่งวันนี้นะครับผมจะมาเป็นตัวแทนของเพื่อนๆนะครับในการถามผู้บริหารของประเทศไทยในเรื่องของน้ำนั่นเองครับเพื่อให้เพื่อนๆทุกคนนะครับได้รู้ลึกรู้จริงเกี่ยวกับการบริหารจัดการน้ำของประเทศไทยนั่นเองครับ เมื่อพูดถึงการจัดการน้ำทั้งระบบแล้วนะครับผมคุณผู้ชมอาจจะสงสัยว่าจะต้องจัดการอย่างไรมีความสำคัญอย่างไรบ้างและในอนาคตเนื่องในวันน้ำโลกประจำปี 2565 นี้ทางสทนช.หรือสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติจะมีแนวทางในอนาคตอย่างไรบ้างวันนี้ครับฟ้องนั่งอยู่กับดร.สุรสีห์ กิตติมณฑลเลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติวันนี้ครับท่านนั่งอยู่กับเราแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องฟ้องครับเป็นไงครับปีที่แล้วได้ข่าวว่าผ่าน
ครับผม
Youth Camp มาเป็นในเรื่องของการเข้าร่วม กิจกรรมวันน้ำโลกเป็นไงบ้างครับมีความสนุกหรือได้ความรู้จากนั้นมาแล้วไปดำเนินการอะไรยังไงบ้างครับ
ครับ ครับตื่นเต้นมากๆเลยนะครับผมว่าปีที่แล้วเนี่ยสนุกมากๆและปีนี้ก็น่าสนใจมากๆเลยครับที่สำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติได้จัดขึ้นอีกครั้งครับ ครับผมท่านครับ
อ๋อเลยครับ
ครับสำหรับคำถามแรกครับท่านครับเป็นเรื่องของความสำคัญครับผมเชื่อว่าคนไทยทั่วทั้งประเทศรวมถึงตัวเด็กๆเองนะครับอยากรู้และประโยชน์ถึงการบริหารจัดการน้ำทั้งระบบครับว่ามีความสำคัญอย่างไรต่อประเทศไทยนี้ครับ
โอเคครับถ้าถามคำถามนี้เนี่ยพี่อยากจะให้ทุกคนเนี่ยได้เข้าใจภาพในเรื่องของปริมาณน้ำบนโลกก่อนและสถานการณ์น้ำในประเทศไทยเนี่ยเป็นอย่างไรวิธีการใช้น้ำในประเทศไทยเป็นอย่างไรตรงนี้นะครับแล้วมีความจำเป็นอย่างไรจะต้องมีการบริหารจัดการน้ำถึงจะมีความจำเป็นต้องมาบริหารจัดการน้ำทั้งระบบตรงนี้นะครับ น้องๆคงได้เรียนกันแล้วนะครับตั้งแต่ตอนเด็กๆนะครับว่า โลกเราแบ่งออกเป็นสองส่วนก็คือในส่วนที่เป็นพื้นดินกับเป็นพื้นน้ำแล้วก็ในเรื่องของพื้นน้ำเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นส่วนใหญ่ของโลกด้วยก็คือ2ใน3ส่วนของโลกเลยนะครับแต่รู้ไหมครับว่าในเรื่องของน้ำที่มีอยู่บนโลกนี้เนี่ยก็จะแบ่งออกเป็น2ส่วนเหมือนกันก็คือในส่วนของน้ำจืดหรือกับในส่วนของน้ำเค็มหรือน้ำทะเลนั่นเองและส่วนใหญ่ก็จะเป็นในส่วนของน้ำเค็มและก็น้ำทะเล ซึ่งจะเป็นสัดส่วนถึง 97% ครับส่วนที่จะเป็นน้ำจืดเนี่ยมีอยู่แค่ 3% เท่านั้นเองเพราะฉะนั้นในส่วนของ 3% ที่มีเนี่ยเราต้องมีการบริหารจัดการที่ดีแล้วตอนนี้มาดูกันครับว่าประเทศไทยเราเนี่ยในปีหนึ่งเนี่ยมีสถิติในเรื่องของปริมาณฝนที่ตกลงมาเนี่ยนะครับก็ถ้าคิดเป็นปริมาณน้ำแล้วก็อยู่ที่ประมาณ 760,000 ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับแต่เราไม่สามารถที่จะเก็บปริมาณฝนทั้ง 760,000 ล้านลูกบาศก์เมตรไว้ได้นะครับเพราะว่าเรามีการพัฒนาในเรื่องของแหล่งเก็บกักน้ำไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบของเขื่อนอ่างเก็บน้ำนะครับฝายทดน้ำต่างๆตรงนี้นะครับในหรือสระน้ำบ่อน้ำต่างๆตรงนี้เนี่ย ซึ่ง สิ่งที่เราก่อสร้างขึ้นมาที่จะใช้ในการเก็บกักน้ำตรงนี้เนี่ยมีศักยภาพอยู่ที่ประมาณ 80,000 ล้านลูกบาศก์เมตรแต่มีปริมาณฝนที่จะเข้าไปในเขื่อนในอ่างเก็บน้ำเนี่ยอยู่เฉลี่ยปีหนึ่งก็ประมาณ 40,000 กว่าล้านลูกบาศก์เมตรนะครับก็ถือว่าอยู่ที่ประมาณ 6% เพราะนั้นก็ถ้าไปเทียบสัดส่วนแล้วเนี่ยนะครับก็คือ 6% ของปริมาณฝนที่ตกลงมาในแต่ละปีที่ 760,000 กว่าล้านนะครับอีกส่วนหนึ่งก็จะซึมลงไปในดินนะครับก็กลายเป็นน้ำใต้ดิน อยู่ที่ประมาณ 10% ของปริมาณฝนที่ตกลงมาในแต่ละปีก็หมายความว่าน้ำจะซึมลงไปในดินอยู่ที่ประมาณ 76,000 กว่าล้านลูกบาศก์เมตรนะครับในแต่ละปีก็จะเก็บไว้ในน้ำใต้ดินส่วนที่เหลือนะครับเป็นจำนวนมากเลยเนี่ยก็จะไปอยู่ในแม่น้ำลำคลองซึ่งถ้าทางศัพท์วิชาการเราก็จะเรียกว่าน้ำท่านะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยสุดท้ายแล้วในแม่น้ำลำคลองถ้าเก็บกักไม่ได้มันมีการไหลต่อเนื่องมันก็จะไปออกไปสู่ทะเลนั่นเองนะครับอันนี้เนี่ยมันก็เลยมีความจำเป็นนะครับในขณะในการที่จะบริหารจัดการน้ำตรงนี้เนี่ยทั้งน้ำ บนฟ้าน้ำบนดินและน้ำใต้ดินเพราะอะไรครับเพราะว่าในเงื่อนไขของสภาพอากาศปัจจุบันนี้เนี่ยหรือที่เราเรียกว่าโลกรวนนะครับหรือในเรื่องของ climate change ก็ทำให้ฝนเนี่ย ตกอาจจะใต้เขื่อนบ้างนะครับไม่ได้ตกเหนือเขื่อนเพราะว่าเมื่อสักครู่ที่ให้ตัวเลขกับน้องๆกับทางทุกท่านทราบนะครับว่าปริมาณฝนที่จะเข้าไปในเขื่อนตรงนี้เนี่ยก็ไม่ได้มีปริมาณเต็มที่มากนักนะครับตรงนี้เนี่ยมันก็ต้องมีการที่บริหารจัดการตรงนี้เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเพื่อจะลดปัญหาในเรื่องของอุทกภัยด้วยแล้วก็จะทำยังไงให้เก็บน้ำไว้ใช้ในฤดูแล้งให้มากที่สุดและความต้องการน้ำในประเทศไทยเนี่ยมากที่สุดเนี่ยจะอยู่ในภาคเกษตรนะครับแล้วก็ภาคอื่นๆก็มีความจำเป็นที่จะต้องใช้น้ำไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการอุปโภคบริโภคในเรื่องของภาคอุตสาหกรรมและก็ในเรื่องของการรักษาระบบนิเวศซึ่งน้องๆหรือบางท่านก็เคยได้ยินนะครับว่าต้องเอาน้ำมาเพื่อผลักดันน้ำเค็มเพื่อจะรักษาระบบนิเวศลำน้ำตรงนี้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำทั้งระบบจึงมีความจำเป็นและมีความสำคัญมากๆและทางสทนช.เองก็เป็นผู้รับผิดชอบในเรื่องของการที่จะดูแลในเรื่องของน้ำทั้งระบบตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำเลยนะครับ
ครับผมนี่ก็คือความสำคัญนะครับเมื่อความต้องการรวมถึงสถานการณ์ของโลกสถานการณ์ของประเทศไทยมาผนวกรวมกันจึงเป็นการจัดการน้ำทั้งระบบนี้มีความจำเป็นต่อประเทศไทยแล้วก็ของโลกด้วยนะครับผมเมื่อพูดถึงเรื่องของประเภทน้ำและความหลากหลายของน้ำนะครับผมขอเจาะลึกในประเด็นเรื่องของน้ำใต้ดินครับท่านเลขาครับในเรื่องของ
ครับ
ศักยภาพที่จะเสริมสร้างซึ่งกันและกันในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำทั้งระบบมันจะสามารถเสริมสร้างกันได้อย่างไรบ้างครับเรื่องของน้ำใต้ดินครับท่านเลขาครับ
น้ำใต้ดินเนี่ยถึงแม้จะมี1ล้านลูกบาศก์เมตรเศษๆเนี่ยแต่ไม่ใช่หมายความว่าเราสามารถที่จะเอา1ล้านลูกบาศก์เมตรตรงนี้เนี่ยเอามาใช้ได้ทั้งหมดเลยนะครับนั่นก็ต้องดูในเรื่องของศักยภาพที่จะเอามาใช้ได้จริงๆเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 40,000 กว่าล้านลูกบาศก์เมตรต่อปีนะครับเพราะว่าอันนี้เนี่ยมันก็จะมีในเรื่องของทางกรมทรัพยากรน้ำบาดาลซึ่งจะมีวิธีการวิเคราะห์นะครับปริมาณน้ำใต้ดินที่จะซึมลงไปตรงนี้แล้วก็ศักยภาพที่จะเอาออกมาที่จะให้เกิดความสมดุลตรงนี้แล้วก็น้ำใต้ดินบางส่วนเนี่ยในบางพื้นที่เนี่ยก็คุณภาพเนี่ยไม่สามารถที่จะเอามาใช้ได้ด้วยนะครับในศักยภาพของเราที่เราเก็บกักน้ำไว้เนี่ย 40,000 กว่าล้านตรงนั้นนะครับในแหล่งเก็บน้ำที่เราเก็บเอาไว้เนี่ยในแต่ละปีแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยความต้องการน้ำเนี่ยอยู่ที่ 100,000 กว่าล้านเพราะนั้นมันก็จะต้อง ในส่วนที่ขาดตรงนี้เนี่ยเราก็ต้องไปพัฒนาในเรื่องของน้ำใต้ดินมาเพิ่มเติมที่จะนำมาใช้หรือในส่วนที่จะต้องไปเอาน้ำจากแม่น้ำลำคลองซึ่งเป็นน้ำท่าที่ในปริมาณมากที่สุดตรงนั้นเนี่ยก็เอามาใช้ด้วยตรงนั้นนะครับเพื่อให้เกิดความสมดุลในเรื่องของความต้องการน้ำไม่ให้พี่น้องประชาชนได้เกิดการขาดแคลนน้ำตรงนี้เนี่ยก็มีความจำเป็นและก็แหล่งน้ำใต้ดินถือว่าเป็นแหล่งน้ำขนาดใหญ่ที่เรายังสามารถที่จะพัฒนาได้และก็ในส่วนของน้ำใต้ดินเองนะครับก็เป็นแหล่งน้ำที่จะในเรื่องของรักษาระบบนิเวศได้ด้วยนะครับเพราะว่าถ้ามีปริมาณน้ำในใต้ดินค่อนข้างมากมันก็จะเกิดความชุ่มชื้นในบริเวณเหล่านั้นด้วยอันนี้ก็ถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญของน้ำใต้ดินและก็เราก็ต้องให้ความสำคัญตรงนี้ที่จะนำมาใช้ด้วยครับ
ครับผมโอ้โหสุดยอดมากเลยครับเป็นประเภทน้ำที่น่าจับตามากเลยนะครับคุณผู้ชมครับที่เรื่องของน้ำใต้ดินเนี่ยถือว่าเป็นน้ำในอนาคตแล้วก็น้ำในปัจจุบันและมีความสำคัญอย่างที่ท่านเลขาได้กล่าวไว้เลยนะครับผมมาที่คำถามสุดท้ายครับท่านเลขาเนื่องในวันน้ำโลกประจำปี 2565 นี้นะครับซึ่งเป็นปีที่2ของทศวรรษนะครับผมในการความร่วมมือในการปฏิบัติของโลกนะครับผมตามนโยบายขององค์การสหประชาชาตินะครับในส่วนนี้ครับผมท่านมีแนวทางในการดำเนินความร่วมมือรวมไปถึงการมีส่วนร่วมของสังคมอย่างไรบ้างในอนาคตครับท่านครับ
คือปีนี้นะครับในเรื่องของวันน้ำโลกเนี่ยให้ความสำคัญในเรื่องของน้ำใต้ดินเป็นอย่างมากนะครับนั้นอย่างที่ผมได้นำเรียน ให้ น้องๆและก็ทุกท่านได้ทราบนะครับว่าในเรื่องของน้ำใต้ดินบ้านเราเนี่ยค่อนข้างที่จะมีศักยภาพสูงนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยปริมาณฝนที่ตกลงมาในการที่จะซึมลงไปในน้ำใต้ดินเนี่ยก็ทุกปีเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 10% ของปริมาณฝนที่ตกลงมาตรงนี้นะครับแต่เราก็มีการพัฒนานะครับในเรื่องของการทำธนาคารน้ำใต้ดินน้องๆหรือทุกท่านก็คงได้เคยได้ยินคำนี้นะครับอันนี้เนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งในการที่เราจะเติมเต็มในเรื่องของการที่จะทำให้มีการเติมน้ำใต้ดินลงไปได้มากขึ้นแต่อย่างไรก็ตามนะครับอันนี้เนี่ยก็ต้องให้ความสำคัญในเรื่องของคุณภาพน้ำใต้ดินด้วยต้องไม่ทำให้เกิดการปนเปื้อนเพราะว่าน้ำใต้ดินถือว่าเป็นแหล่งน้ำขนาดใหญ่นะครับและถ้าหากเกิดการปนเปื้อนแล้วทำให้คุณภาพน้ำใต้ดินไม่สามารถที่จะนำมาใช้ได้ตรงนี้เนี่ยและในการแก้ไขปัญหาเนี่ยซึ่งมันอยู่ใต้ดินนะครับในการแก้ไขปัญหาก็ถ้าหากเกิดการปนเปื้อนแล้วก็ค่อนข้างยากเพราะฉะนั้นเราต้องให้ความสำคัญในเรื่องของการ พัฒนาและอนุรักษ์ไปร่วมกันนะครับโดยที่จะต้องตระหนักถึงในเรื่องของการพัฒนาอย่างถูกวิธีและในเรื่องของการอนุรักษ์ที่จะไม่ให้เกิดการปนเปื้อนของน้ำใต้ดินนะครับในส่วนของสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติเองหรือสทนช.นะครับในปีนี้เนี่ยเราก็มีการขับเคลื่อนที่จะจัดในเรื่องของค่ายเยาวชนนะครับเป็นนกลไกหนึ่งที่น้องๆเยาวชนเนี่ยสามารถที่จะเอาไปขยายผลต่อในกลุ่มของพี่น้องเยาวชนเองตรงนี้นะครับในขณะเดียวกันเนี่ยเราได้บทเรียนจากน้องๆที่เข้าค่ายตรงนี้เนี่ยอาจจะมีโครงการดีๆมีโปรเจกต์ดีๆที่เกิดขึ้นทางสทนช.ก็จะนำโปรเจกต์นี้ไปขยายผลต่อไปก็ถือว่าเป็นการที่ ต้องการมีส่วนร่วมนะครับทั้งในภาครัฐภาคเอกชนทั้งเยาวชนนักเรียนนักศึกษาทุกคนต้องมีส่วนร่วมกันในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำเพื่อให้การบริหารจัดการน้ำของบ้านเรามีประสิทธิภาพสูงสุดครับ
ครับผมโหต้องติดตามกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับ Bluenet Camp ครั้งที่2นะครับซึ่งทศวรรษแห่งการมีส่วนร่วมหรือการร่วมลงมือทำปฏิบัติของโลกนะครับเพื่อการจัดการน้ำทั้งระบบนี้นะครับไม่เป็นเพียงแต่หน้าที่ใดหน้าที่หนึ่งของคนใดคนหนึ่งนะครับแต่การจัดการน้ำทั้งระบบนี้นะครับจะต้องเกิดการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนนั่นเองครับวันนี้นะครับผมต้องขอขอบพระคุณนะครับดร.สุรศรีกิติมณฑลนะครับเลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาตินะครับที่มาไขความคิดให้กับผมรวมไปถึงคุณผู้ชมในวันนี้นะครับได้เคลียร์คัดชัดเจนเกี่ยวกับการจัดการบริหารน้ำนะครับทั้งระบบนั่นเองครับหากคุณผู้ชมนะครับมีข้อสงสัยหรือมีข้อมูลที่อยากจะสอบถามเพิ่มเติมนะครับเกี่ยวกับนโยบายการจัดการน้ำทั้งระบบนะครับก็สามารถติดตามได้ทางแฟนเพจ Facebook ของสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาตินั่นเองครับ ในส่วนของ episode ต่อไปนะครับผมเราจะมีอะไรและนำความรู้อะไรมาให้กับคุณผู้ชมอีกต้องห้ามพลาดกันเลยทีเดียวครับสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนพร้อมกับท่านเลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติสวัสดีครับ
ครับ